สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอ็นจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะสื่อสารกับคุณบางสิ่งบางอย่างนั้นนะคะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างๆคุณนั่นแหละค่ะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีพลังสูงอยู่นั่นเองนะคะเราไม่รู้ว่าสูงขนาดไหนเพราะตอนนี้เวลานี้เรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างๆคุณอยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะช่วงเวลานี้วันนี้มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณเพื่อให้คุณได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรืออาจเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณนั่นเองนะคะและบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะสื่อสารกับคุณนั้นท่านเป็นใครทำไมถึงอยากจะมาสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ โอ้ my god ความลับ นะคะบางสิ่งบางอย่างความลับผู้ที่จากไปแล้ว ผู้ที่จากไปแล้วค่ะ นะคะความลับผู้ที่จากไปจากคุณเนิ่นนานแล้วนะคะแล้วท่านมาบอกว่าคุณดูดีคะเจ็ดดาบนะคะบอกไม่ได้มันเป็นความลับนะคะแล้วเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆจากคุณไปเนิ่นนานแล้วแต่กลับมาหาคุณอีกครั้งเพราะความเป็นห่วงห่วงอาลัยอาวรณ์คุณนั่นเองและบางสิ่งบางอย่างท่านมาบอกว่าอ่าสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้บางสิ่งบางอย่างที่สถานการณ์ที่คุณเจอแบบหนักหน่วงนะคะสิบดาบ สิบดาบคือสถานการณ์ที่เจอแบบหนักหน่วงและนะคะท่านถึงเข้ามาช่วยคุณนะคะท่านคนนี้ไม่สามารถบอกได้เลยนะคะแต่มามาดูแลคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆแบบห่วงๆและตอนนี้ไม่ได้อยู่แบบห่างๆแต่อยู่ใกล้ชิดคุณเลยมาหาคุณโดยตรงมาสื่อสารกับคุณโดยตรงนะตอนนี้เวลานี้ค่ำคืนนี้เพราะว่าท่านรู้สึกว่าท่านเป็นห่วงคุณมากนะคะชีวิตของคุณตอนนี้เจออุปสรรคปัญหาบางคนอาจจะร้ายแรงบางคนอาจจะไม่ร้ายแรงบางคนอาจจะเป็นญาติคุณพี่น้องคุณก็ได้และตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณมากๆบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นห่วงคุณมากๆเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาคะว่าเขาเป็นใครเพราะเขาบอกว่านี่คือความลับบอกไม่ได้แต่ให้รู้ว่าเขาเป็นของคุณเป็นผู้ที่มาใจไกลมากนะคะกลับมาหาคุณอีกครั้งเพราะความเป็นห่วงความเอ็นดูคุณนั่นเองต่อค่ะตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณเขาอยากบอกอยากอะไรกับคุณคะตอนนี้เวลานี้เลยค่ะ Five of Cups โอ้ คนที่เคยจากคุณไปค่ะ คนที่เคยจากคุณไปเนิ่นนานแล้ว อาจจะเนิ่นนานแล้วหรือยังไม่เนิ่นนานเราไม่รู้แต่ตอนนี้เขารักและเป็นห่วงเขากลับมาเอ็นดูคุณอีก เขากลับมาเฝ้ามาดูแลนะคะ ด้วยความเป็นห่วงหาอาทรคุณนั่นเองนะคะ แต่ดวงจิตดวงวิญญาณนี้เราบอกเลยว่าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ดี อาจจะเป็นเด็กน้อย อาจจะเป็นนะคะ เขาไม่บอกอะทุกคนนะคะ ห้าถ้วยตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกของคุณคือตอนนี้คุณอ่อมคุณยมนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องคุณอยู่ ที่เขาเข้ามาใกล้คุณนะตอนนี้ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ เพราะเขาเป็นห่วงคุณมากนะคะ เขาตัดคุณไม่ขาดนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาอยากให้คุณกลายเป็นคนใหม่ Eight of Eight of Wands สำรับนี้เราก็เอามาเปิดเผยใหม่ แต่ Eight of Wands ยังไม่ได้เกิดขึ้น เขาอยากให้คุณเป็นคนที่ลุกขึ้นสู้แล้วเดินไปข้างหน้า ลุกขึ้นสู้แล้วเดินไปข้างหน้า ถ้าคุณปรารถนาจะมีงานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ ตอนนี้อุปสรรคปัญหากำลังช้าล้างนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ พลังงานลึกลับ พลังงานลี้ลับบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณ เขาเดินทางมาหาคุณมาบอกคุณนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานไม่ได้เป็นพลังงานสูงนะคะ ไม่ได้เป็นชั้นเทพชั้นพรหมเราบอกแค่นี้นะคะ แต่เขามามาบอกคุณเพราะความเป็นห่วง เป็นใยอาลัย อาลัยรักและเป็นห่วงคุณนั่นเอง ตอนนี้เวลานี้เขาบอกว่าให้คุณลุกขึ้นสู้นะ ถ้าคุณอ่อมคุณยมคุณมีปัญหาอะไร เพราะนะคะแสงตะวันอยู่ข้างหน้านะคะ ปลายทางคุณความสำเร็จของคุณอยู่ข้างหน้านั่นเอง หนึ่งไม้เท้า ถ้าคุณปรารถนาจะมีงานคุณจะได้งานใหม่นะคะ คุณแค่ลุกขึ้นสู้ คุณอย่าเป็นคนที่อ่อนแอนะคะ ถ้าคุณอ่อนแอก็เหมือนคุณ เขียนบัตรเชิญให้คนอื่นมาซ้ำเติมคุณ มาดูถูกคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องลุกขึ้นสู้เท่านั้นต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้งานใหม่สิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณฝันไว้ ความสุขของคุณในเรื่องการงานจะเกิดขึ้นอีกครั้ง พลังงานนะคะ พลังงานดีๆนะคะ ในตัวของคุณมีนะคะนะคะ แสงออร่าในตัวคุณมี เพราะฉะนั้นให้คุณลุกขึ้นมาค่ะ นี่คือมีบางบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อยู่ข้างๆคุณ อาจจะเป็นเด็กน้อย อาจจะเป็นแต่ไม่ใช่ชั้นเทพชั้นพรหมนั่นเองนะคะ ทุกคน ปู่ย่าตายายหรืออะไรคุณก็ตามแต่ หรือว่าลูกคุณคนที่จากลาล่วงลับไปแล้ว นั่นเองค่ะ มาบอกมาสื่อสารกับคุณ เพราะเขาเป็นห่วงคุณแล้วให้คุณลุกขึ้นสู้ เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ พลังออร่าของคุณจะเจิดจรัสนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจงรักตัวเอง เป็นคนที่รักและห่วงใยคุณค่ะ คนดวงจิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่ตรงนี้ เป็นดวงจิตที่เป็นห่วงคุณ เป็นห่วงเป็นใยคุณมาเนิ่นนานแล้วนะคะ เป็น อ่า เขาเรียกว่าวงศาคณาญาติ เป็นบรรพบุรุษคุณก็ได้ หรือว่าเป็น เป็นคนที่รักคุณมากๆนะคะ แล้วได้จากคุณไปจากโลกนี้แล้ว นั่นเองค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ The Lover รักตัวเองค่ะ ท่านรักคุณมากนะ บางสิ่งบางอย่างที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย รักคุณมาก แล้วบอกว่าให้คุณรักตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น The Lover The Lover คือหมายถึงว่าครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ตัวตนของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ขอให้ลุก คุณลุกก้าวไปข้างหน้า นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือแต่ถ้าใครยังเป็นโสดนะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังเรื่องความรักมาแล้ว นับจากนี้นะคะ เมื่อคุณลุกขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนสวย คนหล่อ คุณก็จะสวย คุณก็จะหล่อ เป็นที่หมายตาของใครหลายๆคนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานลึกลับนี้อยากจะบอกอยากจะกล่าวอะไรท่านมองเห็นนะคะ สิ่งตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้นะคะ อยากให้คุณเป็นอย่างไรอีกคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ พลังงานลึกลับนี้นะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่ข้างๆคุณนี้ บางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่ข้างๆคุณนี้ ท่านมาบอกว่าเมื่อคุณรักตัวเอง การงานของคุณจะโดดเด่น คุณเป็นคนที่เก่ง เก่งในด้านทักษะฝีมือนะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบอะไรทำอะไรนะตอนนี้ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ให้คุณลุกขึ้นมางานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่มองเห็นโอกาสอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ถ้าแผน A มันไม่สำเร็จใช้แผน B ถ้าแผน B ไม่สำเร็จใช้แผน C นะคะ ยังไงคุณก็คือผู้ชนะในเรื่องการงาน เกมในเรื่องการงาน ชื่อเสียงในด้านการงานของคุณจะกลับมาโด่งดังอีกครั้ง ให้คุณลุกขึ้นสู้ อย่าลืมว่าคุณมีนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ พลังงานลึกลับอยู่ข้างๆคุณเสมอนะตอนนี้นะคะ พลังงานลี้ลับบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่เขามาหาคุณเพื่อมาปลดล็อกให้คุณเข้าใจว่าอีกไม่นานชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ เมื่อคุณเป็นคนใจดีโอกาสทางด้านการงานคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณใจดีกับคนอื่น คุณเป็นคนฉลาด คุณมองเกมคนอื่นออก การงานที่คุณคิดจะลงมือทำคุณลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะโอกาสช่วงนี้เวลานี้เป็นช่วงที่ดีที่สุด คนอื่นเขาจะนอนหลับไหลแต่คุณมุ่งทำงาน นี่แหละค่ะ เหนื่อยตอนนี้แต่อนาคตคุณคือสบาย เหนื่อยตอนนี้ช่วงอายุ สี่สิบ ปีคุณอาจจะสบาย เป็นมหาเศรษฐีก็ได้นั่นเองต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างตอนนี้บอกแล้วว่าเป็นพลังงานลึกลับไม่สามารถบอกคุณได้ แต่จะมาชี้ชำแต่จะมาชี้นำช่องทางให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆ พลังงานอ่อมพลังงานยมของคุณจะมาลายหายสิ้นนั่นเองค่ะ แล้วนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ เมื่อมันจบนะคะ บางสิ่งบางอย่าง บางคนธุรกิจมีปัญหา บางคนธุรกิจล้มละลาย บางคนออกจากงานโดยไม่ทันตั้งตัว บางคนอกหักจากความรักนะคะ ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มันจบก็ขอให้ลุกขึ้นให้เร็ว คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วในสายตานะคะ ในสายตาพลังงานลึกลับที่รักและเอ็นดูคุณนี้ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งล้มได้คุณก็ต้องลุกได้ดีนะคะ ดีแล้วเพราะอะไรคุณยังไม่ตุยคุณไม่ยังไม่ได้ชัตดาวน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆมีไว้สำหรับคุณเสมอนั่นเองต่อค่ะ แล้วตอนนี้ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน The Tower ก็จริงเพื่อให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องการงาน ได้เรียนรู้ผู้คน คุณเป็นคนมีวาสนา ธุรกิจการงานของคุณมีความมั่นคงอยู่แล้ว ก่อนที่คุณจะมาเป็นราชานะคะ ถือถ้วย คุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ เรื่องราวต่างๆ ทุกเรื่องราวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในทักษะความสามารถคุณเข้าอกเข้าใจคนอื่น คนอื่นมาขอคำปรึกษา คุณก็ให้คำปรึกษา คุณเป็นคนใจดีกับทุกคนนะคะ ในเรื่องเจรจาต่อรอง คุณน้ำ คุณเป็นคนที่น้ำขุ่นเอาไว้ข้างใน น้ำใสเอาไว้ข้างนอกนั่นเองนะคะ การเจรจาต่อรองของคุณ นับจากนี้คุณลองมองย้อนกลับไปข้างหลังสิคะ คุณเก่งมากแค่ไหนนะคะ คุณเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยม ลูกของคุณก็มองคุณเป็นไอดอลนะคะ การงานนะคะ การงานของคุณที่เคยมั่นคง ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วก็ตามนะคะ เรายังมีแผน A แผน B แผน C นะคะ มีแผนต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณจะกลัวอะไรเล่าในเมื่อคุณยังมีลมหายใจนะคะ แล้วคุณยังมีหนึ่งสมองสองมือ คุณไม่มีทางอับจนแน่นอนค่ะ แม้จะเกิดวิกฤตในชีวิตครั้งนี้ก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ โปรเจกต์ของคุณเราบอกแล้วไงคะนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจบเพื่อให้คุณได้เจอสิ่งดีๆเข้ามา เข้ามามากกว่าสิ่งที่จบไป นี่คือสามเหรียญ สามเหรียญหมายถึงอะไรคะ T Optical สามเหรียญหมายถึงว่านะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะประสบความสำเร็จคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนทางด้านการเงินนะคะ บางคนไม่มีหุ้นส่วนแต่คุณจะได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงินนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้จะนำพาให้คุณมีทรัพย์มีสินเข้ามา โปรเจกต์ของคุณที่เคยล้มเลิกไปแล้ว โปรเจกต์ของคุณที่เคยคิดว่าเอ้ยไม่ทำแล้ว ยกเลิกไปแล้ว อยู่ดีๆเขาก็หันกลับมาต่อรองกับโปรเจกต์ของคุณแต่ต่อรองครั้งนี้ผลประโยชน์ของคุณได้รับเกินมากกว่าหุ้นส่วนของคุณ หรือว่าคู่ค้าของคุณก็ว่าได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรคะ มาช่วยชี้ช่องทางให้คุณเข้าใจว่าเย็นให้พอรอให้เป็นต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 The Star นะคะ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณนะคะ คุณจะสวย คุณจะมีออร่า ออร่า ไม่ใช่ออร่า คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณคือดาวดวงใหม่ที่เจิดจรัสแจ่มนะคะ นี่คือดาวดวงใหม่ในชีวิตคุณ ธุรกิจงานใหม่ๆ สิ่งไหนที่นะคะ มันทำให้คุณอ่อม มันทำให้คุณยม สิ่งนั้นไม่ใช่ของของคุณ แต่สิ่งสิ่งไหนที่คุณทำแล้วมีความสุขแล้วเงินเกิดขึ้นมา สิ่งนั้นเป็นของคุณและมันจะนำพาให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ นี่คือ The Star นะคะ บางคนจะได้เดินทาง บางคนได้ทำธุรกิจใหม่ บางคนนะคะ ไม่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะมีออร่ามากขึ้น ถ้าคุณอยากเจอคนรัก คุณจะได้เจอคนรัก ถ้าผู้ชายคุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวย สวยและพราวเสน่ห์มากนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายอาจจะเจอ จับเจอผู้ชายในลักษณะหล่อเฟี้ยว หล่อเฟี้ยวกลมกล่อมเลยค่ะ ต่อค่ะ แล้วอยากอะไรอีกคะนะคะ นี่คือพลังงานลึกลับที่อยากจะบอกคุณนะตอนนี้มาชี้ให้คุณลุกขึ้น เพราะดาวดวงใหม่คือในตัวคุณกำลังจะเจิดจรัสภายในเดือนกรกฎาคมนี้เองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ธุรกิจการงานของคุณนะคะ The Tower ก็จริง The Tower มันอาจจะจบไปเนิ่นนานแล้ว แต่บางคนจบแล้ว แต่คุณยังอ่อมยังยมนับจากนี้นะคะ คุณจะได้ขึ้นผงาดเป็นพญานกอินทรี พญานกอินทรีเหมือนสัญลักษณ์ของอเมริกา เหมือนทรัมป์เห็นไหมคะนะคะ ผู้เฒ่าพ่อใหญ่ทำฆ่าไม่ตายสักที เห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ โอกาสเป็นของคุณเสมอ โอกาสเป็นของคนที่กล้ายืนหยัด กล้าทดลอง กล้าเสี่ยง กล้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวแม้คุณจะอยู่ในฝูงช้าง คุณจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในฝูงช้าง ถ้าคุณไม่กลัว ช้างก็แค่มดพูดแบบนี้ นี่คือ The Emperor บางคนนะคะจะได้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง บางคนคุณออกจากงาน แล้วอยู่ดีๆคุณก็ปุ๊บปั๊บมาเป็นนายของตัวเองนะคะ บางคนจะได้ทำงาน ได้เดินทางทำงานไปติดต่อค้าขายกับธุรกิจกับคนชาวต่างชาตินะคะ บางคนจะได้เดินทาง เดินทางไปหานะคะ ไปทำธุรกิจกับคนต่างชาติ บางคนมีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ The Emperor คือความมั่นคงและร่ำรวยและยั่งยืนกำลังเข้าสู่ในชีวิตคุณ อะไรที่มันเป็นความลับของคุณก็ขอให้มันเป็นความลับ บางคนอาจจะไม่ใช่คนต่างชาติ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีคอย support คุณก็ได้ ธุรกิจถ้าคุณเป็นผู้ชายธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ปี หกแปด เป็นปีของคุณให้คุณลุกขึ้นให้เร็ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ให้คิดว่าตัวเองอายุ ยี่สิบห้า เข้าสู่ ยี่สิบหก เท่านั้นพอค่ะ แล้วนี่คือความสำเร็จของคุณที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณอ่อมคุณยม นะคะ พลังงานที่โคตรจะ perfect แบบนี้ก็จะนะคะโยนไปให้คนอื่น เพราะมีหลายหลายหลายคนอยากเข้ามาเจอแบบนี้ อยากมีพลังที่ยิ่งใหญ่แบบคุณนั่นเองต่อค่ะ Nine of Swords คืนนี้คุณนอนไม่หลับ บางคนนอนไม่หลับมีความเป็นกังวลนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ คิดเป็นกังวลไปก่อนนะคะ อย่าใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อน บางคนนะคะ ทั้งที่มีร่มอยู่ คุณก็กลัวว่าฝนจะโดนคุณทั้งที่คุณมีร่ม ร่มเขาเอามีไว้ให้คุณเดินไปข้างหน้า ไม่ไม่ใช่มีร่มไว้ให้คุณหยุดเดิน เหมือนชีวิตของคุณต้องก้าวไปข้างหน้า นั่นเองค่ะ นี่คือ นี่อะไรคะ เห็นไหม เห็นไหม ขอบคุณค่ะ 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 คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ำคืนนี้นอนให้สบายแล้วเตรียมรับความสุขข้างใหม่ Three of Cup Three of Cup ออกมาหมายถึงว่า ถ้าค่ำคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือคุณเจอความอ่อมความยม ความทุกข์อย่าเอาเข้ามาในบ้าน เอามันไว้หน้าประตูนะคะ เราเวลามีความทุกข์เราไม่เอาเข้าห้องเรานะคะ เราทิ้งไว้หน้าประตู ไว้หน้าคอนโดนะคะ อะไรก็ช่าง ช่างแม่มันฉันไม่สนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งใหม่ๆ Three of Cup พรุ่งนี้เช้าคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในชีวิต เตรียมตัวเฉลิมฉลองความมั่งคั่งได้ร่ำรวยได้เลยค่ะ นี่คือ Three of Cup อยู่ดีๆ มันก็ร่วงหล่นลงมา แล้วนะคะ Knight of Swords หมายความว่าคุณมีความเป็นกังวลกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีวิกฤต แม่หมอก็เจอวิกฤต แม่หมอก็เจอความอ่อมความยม แม่หมอละลายพฤติกรรมตัวเองด้วยการอะไรคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ไปอยู่ในโซนที่ดีที่สุด โซนพลังงานแห่งด้านการเงินตรงไหนมีพลังงานที่ดี ไม่เสียเงินสักบาทตรงนั้นเป็นส่วนที่เราจะไปทันทีทำไมคะ เราไปที่ไหนรู้ไหมคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเอ่ยไปดูดึงดูดเงิน อ่า แล้วเราก็ไป อ่า ห้างที่มีคนรวยๆเดินนะคะ เราไม่ได้เสียเงินสักบาท อาจจะเสียค่าน้ำสักห้าสิบบาทหรืออะไร ก็ว่าไป แล้วเราได้รับพลังงาน energy แต่บวกบวกบวก หรือถ้าคุณไปไหนไม่ได้ คุณอยู่กับเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย ห้าหก ขวบเขาจะมีพลังงานที่ดีมากๆเลย แล้วเสพแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณตั้งแต่คืนนี้วันนี้เลยนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 รางวัลชิ้นใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แสงสว่างแห่งวันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ขอให้คุณนอนให้หลับ เพราะจักรวาลกำลังส่งเสียง Seven of Cups ไม่เคยออกมาเลยนะคะ ใน ในสำรับนี้ ไพ่สำรับนี้อ่า Three of Cups Seven of Cups Eight of Wands ไม่เคยออกมา เพราะฉะนั้นแล้วก็ King of Wands คุณหรือ Lover ไม่เคยออกมา มีแต่ไพ่ใหม่ๆที่ออกมา ทั้งที่สำรับนี้เราเอามาเปิดบ่อยนะคะ Seven of Cups คุณเตรียมตัวคว้ารับความ ขอบคุณค่ะ รับความเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้เลยจ้านะความเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณกำลังจะบังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ความเซอร์ไพรส์บ้านคุณนั่นแหละค่ะ อยู่ในบ้านคุณนะคะ พรุ่งนี้คุณเตรียมรับความเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยค่ะ ดูแสงดีค่ะ แสงบ้านของคุณประดับประดาด้วยไฟ บ้านไหนที่ประดับประดานะคะ อาจจะมีงานรื่นเริงที่บ้านของคุณ คุณเตรียมรับความเซอร์ไพรส์เฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เงินจะลอยมาหาคุณนะสิคะ นี่คือ Knight of Pentacles นะคะ แสงสว่างแห่งวันใหม่ เงินกำลังทอดสะพานให้คุณวิ่งไปหา แต่นี่คุณไม่ได้วิ่งไปหา คุณกำลังเงิน คบกันครึ่งทาง คุณวิ่งไปหาเงิน เงินก็วิ่งมาหาคุณ เหมือนคู่รักมาเจอกัน คุณรักเงิน เงินก็รักคุณนับจากนี้ โอกาสเส้นทางทางด้านการเงินของคุณเปิดแล้ว นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่เปิดได้ไงคะ นี่คือจักรวาลบ้านคุณจะมีการเฉลิมฉลองความสุขในด้านการเงิน ไม่เปิดได้ไงคะ นี่คือ The Emperor นะคะ ความสุขความยิ่งใหญ่ในชีวิต การเงินการทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา นับจากนี้พลังงานลี้ลับนี้จะอยู่กับคุณจะช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ เพื่อให้คุณได้ปลดล็อกก่อน เขาถึงจะไปอยู่ในภพภูมิของเขานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เขาบอกว่าเขาจะมาอยู่คุณ มาอยู่กับคุณ มาช่วยเหลือคุณ มา support คุณณช่วงเวลานี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Swords คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณอาจจะมีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติได้ก็ได้นะคะ เจ้านายของคุณนับจากนี้คุณจะเห็นเส้นทางใหม่ๆ สิ่งที่คุณอ่อมคุณยมคุณนอนไม่หลับ บางคนได้ออกจากงานนะคะ แล้วได้เจอเจ้านายใหม่งานใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมีความเข้มแข็งมีเสน่ห์มีอำนาจ คุณพูดสิ่งใดวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก นี่แหละค่ะนะคะ ราชินีถือดาบ ความศักดิ์สิทธิ์ความมีบารมีของคุณนะคะ ความนับหน้าถือตา ใครๆก็ให้ความเคารพคุณไม่ว่าคนนั้นจะมีนะคะวัยวุฒิหรือคุณวุฒิมากน้อยกว่าคุณเขาก็ให้ความเคารพและศรัทธาคุณ คุณเกิดมาซึ่งกันและกัน บารมีของคุณเกิดแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงบางคนนะคะ คุณเก่งมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะคะ คุณมีความ strong คุณมีความเข้มแข็งอยู่ในตัว สิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณเขาเลยมาคอย support คุณ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดี แต่ไม่ใช่พลังงานเทพ เราพูดแค่นี้ ไม่ใช่พลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง แต่เป็นพลังงานลึกลับที่เขามาคอย support คุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณมีขึ้นก็ต้องมีลง มีขึ้นก็ต้องมีลงนะคะ นี่คือความสุขในชีวิตคุณนะคะ นี่คือหนึ่งเหรียญ เตรียมรับโชคครั้งใหญ่ในชีวิต เขาจะมาช่วยคุณปลดล็อก คุณจะมีโชคลาภ เขาจะส่งโชคลาภ เขาจะปัดโชคลาภไปคุณ ปัดจากคนอื่น จากของคนอื่นปักมาให้คุณ ปัดมาให้คุณ ปัดให้มาให้คุณแบบนี้นะคะ คนอื่นอย่าหวังได้โชคลาภเลย มีแต่คุณนี่แหละค่ะ จะหวังโชคลาภนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ภายในกี่วันเราไม่รู้ แต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ หรือโชคลาภคุณอาจจะได้โชคลาภจากอะไรคะ จากหน้าที่การงานของคุณก็ได้ เพราะโชคลาภครั้งนี้มันเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆ เพื่อนอาจจะพาไปเลี้ยงข้าวแบบนี้เป็นโชคลาภไหมคะ เป็นโชคลาภเพราะคือโชคลาภเราไม่ได้เสียตังค์ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนั่นเองค่ะ นี่คือคุณจะได้รับโชคลาภพลังงานนี้จะปัดแต่ความสุขให้คุณ ความทุกข์จะไม่เข้ามาหาคุณอีกต่อไป มีแต่ความเข้มแข็ง คุณเตรียมรับความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะคุณเห็นไหมคะ บ้านคุณจะมีการจัดสรรลื่นเริง เงินกำลังจะแหล่งไหลเข้ามาหาคุณ และโชคใหญ่ครั้งนี้เป็นโชคที่ยิ่งใหญ่มากๆ โชคแบบฟลุกๆนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเดินนี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ คุณเป็นคนตรงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณเป็นคนพูดตรงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม คุณเป็นคนที่พูดตรงๆ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะคะ กล้าได้กล้าเสีย แล้วเป็นคนที่ ไม่ชอบคดโกงใครด้วย การที่คุณเป็นคนชอบความยุติธรรมนี่แหละค่ะ มันจะนำพาความสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่าซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานเหมือนตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นหัวหน้าที่ยิ่งใหญ่ คุณเป็นผู้นำที่ดีนั่นเองนะคะ คุณมีภาพลักษณ์ในตัวเองนะคะ คุณมีภาพลักษณ์ในในการโดดเด่น คุณมีภาพลักษณ์ในตัวคุณนะคะ ที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ภาพลักษณ์หรือว่ายูนิคหรือเอกลักษณ์ของคุณนะคะ ที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบคุณได้ ความทะเยอทะยาน ความแข็งแกร่ง มุ่งไปข้างหน้านะคะ ด้วยความเก่งด้วยคุณความฉลาดของตัวคุณนั่นเอง เขาเรียกว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ คุณเปรียบเสมือนเล่าปี่คนเบ้งนะคะ โจโฉมารวมกันนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความเก่งกาจของคุณ Knight of Swords นะคะ คุณเป็นเหมือนหนุ่มวัยรุ่นสาววัยรุ่นอายุ ยี่สิบห้า อายุ ยี่สิบหก ที่มีความแรงที่มีไฟแรงพร้อมที่จะนะคะ มีความกระตือรือร้นในการทำงานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Hermit ขอบคุณค่ะ คุณจะเจอครูรุครูบาอาจารย์ คุณจะได้เจอครูรุครูบาอาจารย์ที่ดีมาสอนสั่งครูรุครูบาอาจารย์อาจจะเป็นตัวคุณที่เป็นครูให้กับตัวเองก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือ The Hermit การงานของคุณยิ่งคุณอยู่กับตัวคนเดียวนะคะ ตัวคนเดียวหมายถึงว่าเวลาคุณมีปัญหาอะไรนะคะ อย่าพึ่งใจร้อน อย่าพึ่งไปปรึกษา อย่าพึ่งไปเอาความรักเอาความลับของคุณไปเปิดเผยให้ใครฟัง เพราะมีพลังงานลึกลับคอย support คุณอยู่ณช่วงเวลานี้ ให้คุณคิดอะไรเขียนใส่สมุดค่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกข้อดีข้อเสีย จะมีคำตอบแล้วคุณจะปิ๊งแวบ The Hermit คุณเป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้อย่างดีเยี่ยม และคุณก็ปรึกษาตัวเองอยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุด คุณจะเป็นคนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณเป็นคนที่ยอบชอบสันโดษ เป็นคนที่ introvert บางครั้งก็เป็นคน extrovert นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Five of Swords นะ Five of Wands ในเรื่องการงาน ให้ระวังเรื่องการงานนะคะ การงานเนี่ยคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องการงาน อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว หรือว่าคนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องการงานเอามาเล่าสู่คุณฟัง คุณก็นิ่งคิดก่อน ก่อนจะให้คำตอบกับเขา ถ้าเป็นคนที่มีคนในครอบครัวนะคะ มาปรึกษาคุณในเรื่องการงาน คุณก็นิ่งคิดก่อน บางสิ่งบางอย่าง อย่าพึ่งวู่วาม อย่าพึ่งฟังความข้างเดียว นั่นเองและอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม เพราะการฟังฟังความข้างเดียว เราก็ได้แต่ข้างเดียว แต่ถ้าเรารับฟังอีกข้างหนึ่งเราก็จะหาคำตอบที่ชัดเจนได้นั่นเอง เพราะคุณคือ The Hermit นะคะ คุณคือราชา The Emperor นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่จัสติกนี่คือความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องราว เรื่องมาเรื่องงานล่ะคะ ก็แค่ไม้จิ้มฟัน คุณคลี่คลายได้อยู่แล้ว นั่นเองค่ะ เป็นแค่ไม้จิ้มฟันเล็กๆเล็กๆเลยค่ะ เล็กมาก เล็กแค่ขี้สติวเลยค่ะนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ The Hermit นะคะ ความสำเร็จอะไรก็ตามนับจากนี้นะคะ คุณจะได้รับแต่ความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอสักใบได้ไหมคะ ใบสุดท้าย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Hermit แล้วก็อะไรคะ ความสำเร็จเราบอกแล้วไงคะว่านะคะ ห้าไม้เท้าก็คือแค่แค่ไม้จิ้มฟัน นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่เข้ามา support คุณหลายๆดวง เขามาบอกว่าคุณไม่ต้องเป็นกังวล ห้าไม้หรอ ก็แค่ไม้จิ้มฟัน นับจากนี้ธุรกิจของคุณจะเจริญรุ่งเรือง ดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือ Eight of Wands การงานของคุณที่เคยจบไปแล้วจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณ ความสำเร็จถ้าคุณรู้จักใจเย็น นี่คือนะคะ ปู่ย่าตาทวดอะไรของคุณญาติของคุณที่รักคุณมาก เอ็นดูคุณมาก เข้ามา support คุณมีหลายดวงจิตหลายดวงวิญญาณ การงานของคุณนับจากนี้จะเป็นการงานแบบก้าวกระโดด ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ต่างประเทศคุณจะได้งานใหม่นะคะ ไม่ใช่งานเดิมนะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้ธุรกิจใหม่ โอกาสใหม่ หรือคุณเปิดบริษัทขึ้นมาใหม่อีกรอบหลังจากธุรกิจมันซบเซา แล้วธุรกิจนี้มันไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็ใช้แผน B แผน C แผน B และนี่คือดวงจิต ดวงวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละค่ะ เขามาบอกว่าคุณได้รับความยุติธรรมนอกจากนับจากนี้จะมีแต่ความรุ่งโรจน์แสงสว่างแล้วเตรียมตัวรับโชคลาภเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ